ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วงของบทวิเคราะห์หุ้นพื้นฐานนะครับ ก็วันนี้ มีบทวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์เองหรือว่า ตัวของCPF ก็ตามนะครับ แต่ว่าทางคุณตองกับพี่เอ็มเนี่ยติดประชุมนะครับ ก็นักลงทุนสามารถไปโหลดอ่านได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีกลุ่มของ property นะครับ เป็นตัว SC Asset นะครับ เป็นตัวของการ preview นะฮะก็สำหรับตัว Pre-sale ในช่วง Q4 เนี่ยนะครับผมคาดว่าทางบริษัทเนี่ยจะรายงานออกมาที่ 5,700 ล้านนะครับก็โตขึ้นเด่นเลยนะครับ 21% Q แล้วก็ 36% Year นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สูงที่สุดในรอบ 6 ไตรมาสด้วยหลักๆเนี่ยน่าจะแบ่งออกเป็นแนวราบที่ประมาณ 3,900 ล้าน นะครับอันนี้ก็โตได้ Q on Q แล้วก็ Year on Year เหมือนกันนะครับก็ Q on Q เนี่ยฟื้นจาก ช่วง Q3 ที่มีการปิดแคมป์คนงานนะครับส่วน Year on Year เนี่ยภาพรวมทั้งปีปี 64 เนี่ยก็ดีกว่าปี 63 อยู่แล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจจะเป็นตัวของPre-sale แนวสูงนะครับอันนี้ก็คาดว่าจะรายงานออกมาที่ประมาณ 1,600 ล้าน นะครับก็โตเด่นเลย 86% Q แล้วก็ 94% Year อันนี้ก็หลักๆมาจาก 2 ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกคือการที่ตัวของ SC เนี่ยได้เปิดโครงการ The Crest Park Residence นะครับมูลค่าประมาณ 3,100 ล้านที่ ในช่วงของ Q3 ที่ผ่านมานะครับก็ทำ Take up rate ได้ค่อนข้างดี นะครับส่วนปัจจัยที่2เนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวของสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็ถ้ายังจำกันได้ในช่วง Q4 ปีที่แล้วหรือปี 63 เนี่ยนะครับก็มีการแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่2นะครับส่วน ในช่วงของ Q3 ปี 64 เนี่ยก็มีการระบาดของโควิดในช่วงเป็นระลอกที่3นะครับเพราะฉะนั้น Q4 เนี่ยภาพรวมก็จะฟื้นตัวดีขึ้น นะครับ demand ของแนวสูงเนี่ยก็คาดว่าจะฟื้นตัวอีกเช่นกัน นะครับสำหรับ Pre-sale ทั้งปีนะครับหาก Q4 เนี่ยใกล้เคียงกับที่เราคาดการณ์เนี่ย Pre-sale ทั้งปีของ SC จะรายงานออกมาอยู่ที่ 22,000 ล้าน นะครับก็เติบโตเด่นเลย 32% year on year นะครับแล้วก็สูงกว่าเป้าหมายของบริษัทมาต้นปีด้วยนะครับบริษัทก็ตั้งเป้าไว้ที่ 20,000 ล้าน นะครับ สำหรับแนวโน้มผลประกอบการในช่วง Q4 นะครับเราคาดว่า บริษัทเนี่ยจะทำกำไรปกติได้นะครับอยู่ในระดับที่ 600 ถึง 650 ล้านบาท นะครับก็เป็นจุดสูงสุดของปีนะครับแล้วก็โตขึ้นใน range ที่ประมาณ 15% Q แล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 35% year on year นะครับปัจจัยหลักๆมันจะมาจาก backlog ที่บริษัทมีอยู่ประมาณ 5,200 ล้านที่คาดว่าจะรับรู้ในช่วง Q4 เนี่ย นะครับก็เป็นแนวราบซะเยอะ 4,600 แล้วก็แนวสูงอยู่ประมาณสัก 670 ล้าน นะครับอันนี้ก็ถ้าคิดเป็น secure revenue เนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณ 99% ของประมาณการตัวรายได้ทั้งปีของเราที่ 19,000 ล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้น downside risk ต่อผลประกอบการเนี่ยน่าจะมีค่อนข้างจำกัดมากนะครับแต่ก็มี upside บ้าง นะครับหากการโอนเนี่ยดีกว่าที่เราคาดไว้ นะครับอย่างที่ 2 ก็จะเป็นแผนการเปิดตัวโครงการใหม่ในช่วงQ4 นะครับก็เปิด 2 โครงการมูลค่า 1,800 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวราบที่สามารถรับรู้รายได้การโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยภายในไตรมาสนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของการ ปลดล็อกมาตรการ LTV ในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็คาดว่าจะส่งผลให้การระบาย inventory ทำได้ง่ายขึ้น นะครับการขอสินเชื่อใหม่ก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วง Q4 ไปจนถึงช่วงปลายปี 65 ที่สิ้นสุดการผ่อนปลนของมาตรการเลย นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับตัว SC เนี่ยคือแผนการดำเนินงานในปี 65 นะครับจากการที่คุยกับบริษัทเนี่ยเราคาดว่าเบื้องต้นนะครับบริษัทจะเปิดตัวโครงการใหม่ในปี 65 เนี่ยระดับ 30,000 ถึง 35,000 ล้าน นะครับอันนี้ก็สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยแล้วก็เติบโตเด่นกว่าประมาณสัก208 ถึง 260% year on year นะครับหลักๆเนี่ยก็ถือว่า สูงกว่าจากฐานต่ำของปีที่แล้วนะครับปี 64 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยของ SC เนี่ยจะอยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 ถึง 20,000 ล้าน นะครับแต่ว่า 30,000 ถึง 35,000 ล้านเนี่ยก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญจากค่าเฉลี่ยโดยซ้ำนะครับก็น่าจะแบ่งเป็นแนวราบอย่างน้อยสัก 20,000 ล้าน นะครับก็ในปี 64 เนี่ยมีการ SC มีการซื้อที่ดินเขา เพื่อพัฒนาไปประมาณ 10,000 ล้านอันนี้ก็จะช่วยส่งผลโดยตรงต่อแนวราบนะครับแล้วข้อที่ 2 ก็จะเป็นตัวของแนวสูง นะครับปีนี้น่าจะเห็นประมาณ 3-4 โครงการนะครับมูลค่ารวมกันประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะครับยอดเปิดตัวในระดับสูงขนาดนี้นะครับเราคาดว่าจะเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ดันให้ตัว SC เนี่ยยกฐานตัวรายได้นะครับแล้วตัว Pre-sale ในปี 65 แล้วก็ 66 67 เลยนะครับที่สามารถทำระดับสูงกว่า 20,000 ล้านได้นะครับ ในเชิง valuation นะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ target price ณสิ้นปี 65 อยู่ที่ 4.50 บาทต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็คาดว่า SC เนี่ยจะเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่มีปันผล นะครับในช่วงของ second half ปี 64 เนี่ยนะครับ SC มีจุดเด่นคือการจ่ายปันผลครั้งเดียวต่อปีนะครับเพราะฉะนั้น dividend yield เนี่ยในรอบนี้ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ 5.3% ที่เราคาดการไว้นะครับก็สูงเป็นระดับต้นๆของอุตสาหกรรม นะครับอุตสาหกรรม dividend เฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก 3.8% นะครับในเชิงของ valuation เอง SC ก็ถือว่าตอนนี้เทรดอยู่ที่ PE แค่เพียง 6.5 เท่าเท่านั้น นะครับยังต่ำกว่ากลุ่มอย่างไม่สำคัญที่ประมาณสัก 8 เท่านะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ laggard ด้วยแนวโน้มผลประกอบการเนี่ยน่าจะเติบโตโดดเด่นด้วยนะครับและปันผลก็สูงที่สุดด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ธีมของการลงทุนนะครับหุ้นเริ่มสลับมาเข้าสู่กลุ่ม value เนี่ยเรามองว่ากลุ่ม property เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นในปี 65 นะครับเพราะ dividend yield ในปี 65 เนี่ยสำหรับตัว SC ก็คาดอยู่ที่ 5.9% ด้วย นะครับก็ ฝากไว้สำหรับตัว SC นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อที่น้องปั่นได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อที่ตัว TASCO เลยนะครับ เป็นตัวแชร์ preview ผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับTASCO เนี่ยไตรมาส 4 เรามองว่ากำไรปกติจะลดลงทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับที่ประมาณสัก326 ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่ราคาน้ำมันเนี่ย และ ราคาน้ำมันเฉลี่ยในไตรมาส 4 เนี่ยสูงกว่าไตรมาส 3 ทำให้ GP ของเขาเนี่ยโดนบีบ รวมถึงว่าปริมาณขายที่ชะลอตัวลงนะครับ เพราะว่าจากdemand ที่ลดลงของตลาดในต่างประเทศ เช่นจีนและอินโดนีเซียเนี่ยมันทำให้ราคาปริมาณขายเนี่ยลดลงเหลือเพียง 2.9 แสนตัน เทียบกับ 3.0 แสนตันในไตรมาส 3 นะครับ แต่ว่าในกำไรสุทธิเนี่ยก็เรามองว่าจะเติบโตได้ Q on Q เพราะว่าในไตรมาสที่ 4 เนี่ยบริษัทจะได้รับเงินประกันนะครับจากเหตุเพลิงไหม้จำนวน 271 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ย book เข้ามาในประมาณเดือนตุลาคมนะครับตามที่บริษัทได้แจ้งไว้แล้ว ส่วนแนวโน้มปี 65 เนี่ยเราก็ยังมองว่ายังผลประกอบการก็น่าจะทรงตัวจากปี 64 ได้นะครับ เพราะว่าปริมาณขายเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับเดิมจากการที่ น้ำมันเวเนซุเอลาที่สามารถทำให้ผลิต ที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถผลิตได้เยอะเนี่ยมันไม่สามารถซื้อได้ในตอนนี้นะครับ โดยเรายังคงประมาณการที่ 2,199 ล้านบาทนะครับในปี 65 แล้วก็แต่เรามองว่าเนี่ยในไตรมาส 1 ผลประกอบการจะยังถูกกดดันจากราคาน้ำมันที่ยังอยู่ในระดับสูงนะครับ แต่ว่าในไตรมาส 2 คาดว่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้ เพราะว่าตัว ราคายางมะตอยเนี่ยมักจะ laggard ราคาน้ำมันอยู่ประมาณสัก 1-2 เดือน รวมถึงว่าในไตรมาส 2 เนี่ยจะเป็น high season ของธุรกิจในประเทศครับ โดยเรายังคงราคาเหมาะสมนะครับที่ 21 บาทต่อหุ้นณสิ้นปี 65 แต่ว่า คงคำแนะนำซื้อแต่ว่าประมาณการของเราเนี่ยมี downside risk เพราะว่าบริษัทในตอนนี้เนี่ยยังมีน้ำมันดิบถึงเพียงแค่ไตรมาส 2 ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้บริษัทมีความจำเป็นจะต้องซื้อน้ำมันดิบเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้ามีการซื้อเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่กดดัน GPM ของปี 65 เนื่องจากว่า ทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเชิงกลยุทธ์ก็อาจจะชะลอการลงทุนไปก่อนเพื่อรอความชัดเจนในประเด็นดังกล่าว แล้วก็รวมถึงว่าในบริษัทเนี่ยยังไม่ได้มีgrowth driver ในระยะสั้นถึงกลางครับ แล้วก็สำหรับ สัปดาห์นี้ก็ จบไปแล้วนะครับแล้วก็ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ